สวัสดีค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ มาสดชื่นกันกับ Set Up นะคะ กลุ่มท่าของ Downward Facing Dog นะคะ ว่าใน Downward Facing Dog เนี่ย เราจะ modify เป็นท่าไหนให้เรารู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่า มีแรงคือขยับแข้งขา ยืดเหยียดแขนขาได้เป็นอย่างดีนะคะ คราวนี้การเริ่มจาก Downward Facing Dog เนี่ยนำเหมือนเดิมนำจะให้เริ่มจาก sequence ในของ Sun Salutation A นะคะ ซึ่งจริงๆเขาก็คือจะเป็น Down Dog นั่นแหละค่ะ จะเป็นการเข้าท่าเพื่อมา Downward Facing Dog นะคะ เราจะมาดูกันว่าเวลาเราเริ่มจาก Sun Salutation A แล้วเป็น Downward Facing Dog เนี่ย เราจะ modify ไปในท่าไหนได้บ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ การเข้าท่า Sun A นะคะ ก็เริ่มจากยืนที่หัวเสื่อ นะคะ เท้าชิดกัน ขาชิดกันให้ดี แล้วยืดแขนขึ้นตึงยาว เหมือนเดิมค่ะ ในการ ดึงแขนขึ้นทุกครั้งเนี่ยนำจะให้ยืดแขนตึงๆตรงๆ พร้อมกับยืดลำตัวไปด้วยเวลาเรายืดแขนเราจะไม่อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ เราจะยืดตึงๆค่ะ เราต้องการเปิด กล้ามเนื้อตรงหัวไหล่นะคะ ต้องการที่จะ หมุนรักแร้ได้ ต้องการที่จะยืดแขนได้นะคะ ไม่ต้องการทำแบบแค่นี้แล้วอยู่แค่นี้ไม่เอาเราอยากยืดตึงๆตรงๆ ยืดขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราต้องการยืดแขนให้ตึงนะคะ คราวนี้เวลายืดให้ตึงเนี่ยก็ตัวตรงๆ ตัวก็ตรงด้วย ขาก็ชิดกันด้วยในรูปแบบนี้นะคะ ยืดตึงๆ แล้วลงค่ะ ลงนี่ก็คือก้มตัวลงให้สุดๆเหมือนกัน อยากลงแค่ไหนก็ให้สุดเหมือนกันนะคะ แล้วหายใจเข้ายืดหน้าขึ้นมา flat back ก้าวเท้าขวาซ้ายไปด้านหลังสบายๆเลยค่ะ เป็น downward facing dog นะคะ เป็น down dog ธรรมดานะคะ คราวนี้เจ้า downward facing dog เนี่ย ตัวท่าเขาคือหลัง นำจะสังเกตหลังนะคะนำจะยาวมาก ขานำก็จะยืดมาก หลังและขานำจะเป็นสามเหลี่ยมลงมาในรูปแบบนี้นะคะ ให้ตัว ตรงๆยืดทั้งขายืดทั้งหลังค่ะนำให้ดูด้านข้างนะคะ ยืดทั้งขายืดทั้งหลังเลยค่ะ จะอยู่ในอารมณ์แบบนี้นะคะ ส่งสะโพกขึ้นไปสูงๆ สูบสะดือเข้าไปหากระดูกสันหลัง เรียบร้อยแล้วนำยกขาขึ้นหนึ่งข้าง คือยังไงก็ตามเดี๋ยวเราต้องทำให้ครบสองข้างอยู่ดีนะคะ นี่คือ down dog นะคะ แล้วขึ้นไปก็เป็น three leg dog สุนัขสามขา เสร็จแล้วเปิดค่ะ เปิดสะโพก เปิดสะโพก ต้องการพอยเท้าไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วนำมองนำเปลี่ยนมุมมองค่ะ มองขานำฝั่งนี้ลอดใต้รักแร้ ปึ๊บ แล้วก็เห็นนะคะ นำเปลี่ยนข้างให้ดูอยู่นำอยู่มุมเดิมและนำเปลี่ยนข้างนำยืดฝั่งนี้ ยืดขึ้นไปบ้าง พร้อมพักเปิดสะโพก แล้วนำมองผ่านรักแร้ ฝั่งข้างเดียวกับที่เจ้าขาพับอยู่พับเสร็จแล้วเราก็ยืดหยุ่นร่างกายงอเข่าขวาซ้ายขวาซ้ายย่อยืดนะคะเสร็จแล้วยกส้นเท้าขึ้นกางเข่าออกนั่งลง หายใจเข้ายืดนำให้ดูด้านหน้าตอนยกส้นเท้าขึ้นกางเข่าออกเวลาเราอยู่ด้านหน้านะคะ ยกส้นเท้าขึ้นกางเข่าออกนั่งลงอารมณ์นี้เลยค่ะขาเนี่ยตัวเข่าจะออกมาทางด้านหน้ากางออกมาข้างๆยาวๆเลยนะคะหายใจเข้ายกหายใจออกนั่งลงอันนี้ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านที่ให้เห็นส้นเท้าว่ายกยังไง หายใจเข้ายกส้นปึ๊บกางเข่าออกนั่งลงเห็นไหมคะตัวส้นยังยกอยู่แล้วนำยืดหลังไปยาวๆไอ้คำว่านั่งลงนี่คืออยากจะกดสะโพกลงไปอยู่ข้างๆส้นเท้าด้วยหายใจเข้ายืดออกนั่งลง เข้ายืดสร้างความยืดหยุ่นให้ข้อต่อสะโพกนะคะออกนั่งลงยืดขึ้นช้าๆงอเข่าขวาซ้ายขวาซ้ายย่อยืดวางเข่าลงแล้วยืดแขนขึ้นหายใจเข้าให้ลึก ช้าๆยังยืดลำตัวอยู่อันนี้มองด้านข้างข้างกายจะเป็นอย่างนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกอยู่ตรงนี้หายใจเข้ายืดหายใจออกเปิดแขนนะคะเปิดไหล่ตอนนี้เนี่ยผู้ฝึกอาจจะเมื่อยแขนนิดนึงนะคะเมื่อยปวดหัวไหล่นิดนึงปวดกล้ามเนื้อแขนนิดนึงไม่เป็นไรค่ะเราก็ยืดเหยียดร่างกายนะคะยืดหยุ่นทนนิดนึงนะคะตอนนี้เรากำลังสร้างกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อในส่วนต้นแขน ในส่วนสร้างความยืดหยุ่นให้ข้อไหล่ ให้หมุนเปิดต่อมรักแร้เปิดการทำงานยืดเพราะคนปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยืดเหยียดแขนในรูปแบบลักษณะนี้มากมายนะคะตอนนี้อาจจะเกิดความเมื่อยนิดนึงนะคะไม่เป็นไรคลายออกมาช้าๆ หายใจเข้าลึกออกยาวยังอยู่ในท่าคานเข่านะคะเหมือนเดิมค่ะกลับไปจึ๊บ จิกนิ้วเท้ายกตัวขึ้นกลับมาที่ downward facing dog downward facing dog ก็สวยๆสูงๆย่อเข่าเหยียดยืดเหยียดยืดร่างกาย ช้าๆก้าวเท้าขวาซ้ายคืนมาระหว่างมือ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกอยู่ตรงนี้อีกสักประมาณ3หรือ5ลมหายใจนะคะ แล้วยืดตัวขึ้นเก็บค่ะ กลับมาที่ การท่ายืนซึ่งยืดแขนเหมือนเดิมเห็นไหมคะเช้าๆก็สามารถสดชื่นนะคะก้มเงยแล้วก็เหยียดยืดร่างกายด้วยกลุ่มท่าของโยคะได้นะคะลองมาฝึกโยคะกันค่ะมีแค่เสื่อหนึ่งผืนหรือถ้าพื้นที่ตรงนั้นของผู้ฝึกไม่ลื่นก็สามารถที่จะฝึกกับพื้นได้นะคะนำเน้นย้ำสมมติว่าไปตามทรายหาดทรายไปตามดินสนามหญ้าเนี่ยก็สามารถฝึกได้แบบ เท้าเปล่าอยู่บนพื้นตรงนั้นได้เลยนะคะ ให้มีการ grounding พลังงานของเราเนี่ยลงไปที่ดินที่ทรายที่พื้นที่เป็นพื้นโลกจริงๆที่เราต่อเชื่อมได้นะคะ ลองดูค่ะ ฝึกแบบนี้นะคะ ฝึกทุกวัน ฝึกให้เป็นประจำร่างกายเราจะแข็งแรงแล้วก็สดชื่น แล้วก็มีพลังมากมายเลยนะคะ ฝึกโยคะกันค่ะ ฝึกโยคะเนี่ยสามารถฝึกได้เช้ากลางวันเย็นทุกครั้งที่เราเมื่อยเราตึงร่างกายเหยียดยืดด้วยท่าเหยียดยืดธรรมดาของโยคะ ท่าเหยียดยืดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อเหยียดยืดร่างกายนะคะ เราสามารถทำได้จริงๆแล้วตลอดเวลานะคะ แม้กระทั่งเรานั่งทำงานหน้าคอม หรือว่านั่งดูทีวี เราก็สามารถหมุนแขนขยับแข้งขยับขายืดเหยียดขาได้นะคะ ลองฝึกโยคะดูค่ะ ฝึกให้เป็นนิสัย ฝึกให้เป็น คือมากกว่ากิจวัตรสามารถทำได้เรื่อยๆ เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่เหมือนเราหายใจนะคะทำแบบนี้เรื่อยๆให้สม่ำเสมอค่ะ เป็นการสร้างวินัยให้ตัวเองสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายจากภายในออกมาเลยนะคะ สู่ภายนอกนะคะ แล้วพบกันค่ะ